สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน เมื่อหลวงปู่มั่นติดปัญหาข้อธรรม ท่านแก้อย่างไร ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า หลวงปู่มั่นผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ที่ได้รับการเคารพนับถืออย่างสูงในยุคปัจจุบัน เวลาท่านเกิดปัญหาข้อธรรมต่างๆท่านแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร แม้กระทั่งหลวงปู่เสาซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นก็ยังไปแก้ปัญหาทางจิตจนหลวงปู่เสาคลายสงสัย และได้ลาพุทธภูมิเพื่อจะบรรลุธรรมในที่สุด หลวงปู่มั่นท่านมีอุปนิสัยในการแสวงหาธรรมในป่าในเขา และไปอย่างลำพังบ่อยครั้ง แล้วเวลาท่านติดปัญหาข้อธรรมท่านทำอย่างไร เรื่องนี้ก็เป็นที่สงสัยกันมาก และผมก็ได้พบการบันทึกในประวัติหลวงปู่มั่น ก็เลยนำเรื่องราวนี้ซึ่งน่าจะเกิดประโยชน์เป็นอย่างมาก มาเรียบเรียงให้ได้รับฟังกันครับ เรื่องนี้เป็นที่สงสัยของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโส ซึ่งท่านก็ชอบสนทนากับหลวงปู่มั่นเป็นอย่างมาก ท่านสมเด็จถามหลวงปู่มั่นไปว่า ท่านชอบอยู่คนเดียวในป่าในเขา ไม่ชอบข้องเกี่ยวกับพระและฆราวาส เมื่อเกิดปัญหาติดขัดข้อธรรม ท่านไปศึกษากับผู้ใด จึงผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ แม้ผมเองอยู่ในกรุงเทพที่เต็มไปด้วยนักปราชญ์พอช่วยแก้ไขปัญหาข้องใจได้บ้าง แต่บางคราวก็ยังเกิดความงงงัน ไม่มีใครช่วยแก้ปัญหาได้ ยิ่งท่านอยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมา ท่านศึกษากับใคร หรือจัดการปัญหานั้นได้อย่างไร นิมนต์อธิบายด้วยเถิด หลวงปู่มั่นท่านก็ได้ถวายคำตอบไปว่า กระผมฟังธรรมและศึกษาธรรมอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ทุกขณะพิจารณาศึกษาธรรมอย่างมีสติเสมอ นอกจากเวลาได้หลับพักผ่อนเท่านั้น พอตื่นขึ้นมา ใจกับธรรมก็เข้าสัมผัสกันทันที ขึ้นชื่อว่าปัญหาแล้ว กระผมไม่มีเวลาที่ได้ว่างอยู่เฉยๆ มีแต่การถกเถียงโต้ตอบกันอยู่ในจิตใจ ปัญหาเก่าตกไป ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นมา เมื่อปัญหาใหม่เกิดขึ้น ก็เหมือนดั่งการรบกับกิเลสตัวใหม่ ปัญหาทั้งใกล้และไกล ทั้งวงกว้างวงแคบ ทั้งวงในวงนอก ทั้งลึกทั้งตื้น ทั้งหยาบทั้งละเอียด ล้วนเกิดขึ้นและปะทะกันที่หัวใจ ใจเป็นสถานที่รบกับข้าศึกทั้งมวล และเป็นที่ปลดเปลื้องกิเลสทั้งปวง เรื่องจะมีเวลาไปคิดเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเฉพาะหน้า จะไปศึกษากับใครนั้น กลับผมไม่ได้สนใจคิดให้เสียเวลา มีแต่เวลาพิจารณาห้ำหั่นกับปัญหานั้นๆ ให้แหลกสะบั้นไป จึงไม่วิตกกังวลว่าจะมีหมู่คณะจะมาช่วยแก้ปัญหา การปลดเปลื้องกิเลสใช้สติปัญญาที่ฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลานั่นเอง คำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน กระผมได้ประจักษ์แก่ใจตนเอง ในขณะปัญหาแต่ละข้อได้เกิดขึ้น และสามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงที ด้วยอุบายวิธีของสติปัญญาที่เกิดขึ้นกับตนโดยเฉพาะ ไม่ได้เที่ยวคว้ามาจากตำราหรือพระคัมภีร์ในขณะนั้น หากแต่ธรรมคือสติปัญญาในหลักธรรมชาติ ผุดออกรับออกรบและแก้ไขกันไปในตัว และผ่านพ้นไปได้โดยลำดับไม่อับจน แม้จะมีอยู่บ้างที่เกิดปัญหาลึกลับและซับซ้อน ที่จะต้องพิจารณาอย่างละเอียด และใช้เวลานาน แต่ก็ไม่พ้นกำลังของสติปัญญาที่เคยใช้ได้ผลมาแล้ว ด้วยเหตุผลนี้ ผมจึงไม่ได้สนใจในการอยู่กับหมู่คณะ ที่จะคอยช่วยแก้ปัญหา แต่สนใจในการอยู่คนเดียว การอยู่ลำพังเป็นที่พอใจของกระผมผู้มีวาสนาน้อย แม้ถึงคราวเป็นคราวตาย ก็อยู่ง่ายตายสะดวก ไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง สิ้นลมแล้วก็สิ้นเรื่องไปพร้อมๆกัน ท่านเจ้าคุณสมเด็จเมื่อได้รับฟังดังนั้นแล้วครับ ก็ได้แสดงความสนใจในธรรมที่หลวงปู่มั่นได้เล่าให้ฟังเป็นอย่างยิ่ง และกล่าวอนุโมทนาไปว่า ท่านเป็นผู้สามารถสมกับที่ชอบอยู่ในป่าในเขาคนเดียวจริงๆ ธรรมที่ท่านแสดงออกมานั้น จะไปเที่ยวค้นดูในพระคัมภีร์ไม่มีวันเจอ เพราะธรรมในคัมภีร์กับธรรมที่เกิดจากใจอันเป็นหลักธรรมธรรมชาติต่างกันอยู่มาก ท่านเจ้าคุณสมเด็จได้กล่าวต่อว่า ผมหายสงสัยในข้อที่ถามแล้ว และได้เกิดประโยชน์ในการพิจารณามากขึ้น เพราะถ้าไม่ถามก็คงโง่เขลาต่อไป ไม่ได้ฟังอุบายแบบฉลาดแหลมคมแบบท่าน และท่านเจ้าคุณสมเด็จก็ยังมีข้อข้องใจอีกข้อ จึงกล่าวถามหลวงปู่มั่นไปอีกว่า ผมยังสงสัยอีกข้อ คือเรื่องที่ว่าพระสาวกองค์ต่างๆได้กราบทูลลาพระพุทธเจ้า เพื่อไปบำเพ็ญธรรมในสถานที่ต่างๆเวลาเกิดปัญหาขึ้นมา ก็จะกลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อกราบทูลถามให้พระองค์ทรงช่วยชี้แจงแก้ไขปัญหา จนเป็นที่เข้าใจ แล้วทูลลาออกบำเพ็ญธรรมต่อไปตามอัธยาศัย ปัญหาแบบนี้เป็นปัญหาประเภทใด พระสาวกจึงไม่สามารถแก้ไขด้วยตนเองได้ ทำไมจึงกลับมาทูลถามพระพุทธเจ้าให้ช่วยแก้ไข หลวงปู่มั่นท่านก็ได้กราบเรียนตอบไปว่า เมื่อมีผู้ช่วยให้เกิดผลรวดเร็วโดยไม่ต้องเสียเวลานาน ย่อมดำเนินได้รวดเร็ว ด้วยความแน่ใจว่าต้องดีกว่าตนเองที่ต้องพยายามโดยลำพัง นอกจากระยะทางไกลไปลำบากจริงๆ ก็จำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาด้วยสติปัญญา แม้จะช้าไปก็ต้องอดทน เพราะพระพุทธเจ้าทรงรู้จริงเห็นจริงโดยตลอดทั่วถึง ทรงแก้ปัญหาให้ย่อมมีความแจ่มแจ้งและได้ผลเร็ว ผิดกับการแก้ปัญหาด้วยตนเอง ดังนั้น บรรดาสาวกที่มีปัญหาข้อข้องใจ จึงมาทูลถามให้พระองค์ทรงช่วยแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แม้กระผมเอง ถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ และอยู่ในฐานะพอจะเข้าเฝ้าได้ กระผมก็จะไป และทูลถามไม่ให้ลำบากเสียเวลาเนิ่นนาน เพราะการแก้ปัญหาโดยลำพัง เป็นการลำบากมาก แต่ที่ต้องทำอยู่นี้ เพราะไม่มีที่พึ่งนอกจากตนเอง ดังที่กราบเรียนให้ทราบไปแล้ว ความมีครูอาจารย์สั่งสอนโดยถูกต้องแม่นยำ คอยให้อุบาย ทำให้ปฏิบัติตามดำเนินไปได้โดยสะดวกราบรื่น และถึงอย่างรวดเร็ว ผิดไปกับการดำเนินไปแบบสุ่มเดาโดยลำพังด้วยตนเองอยู่มาก กระผมก็มองเห็นโทษในตัวตน แต่ก็จำเป็นเพราะไม่มีอาจารย์คอยให้อุบายสั่งสอนในสมัยนั้น ทำไปแบบล้มลุกคลุกคลาน ผิดมากกว่าถูก แต่สำคัญอยู่ที่เจตนาเป้าหมายที่เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ ค่อยๆคลายปัญหาออกทีละน้อยตลอดมา จนปัญหาคลี่คลายในที่สุด นี่ก็เป็นการตอบคำถามปัญหาของหลวงปู่มั่น ต่อท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ที่ท่านตอบได้อย่างชาญฉลาดเป็นอย่างมาก สมกับเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานจริงๆ ท่านบำเพ็ญภาวนาแสวงหาธรรมด้วยความมุ่งมั่นด้วยตัวท่านเองอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปี กว่าจะบรรลุธรรมขั้นสูงคือพระอรหันต์ ซึ่งถือได้ว่าเนิ่นนานเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคเพราะเป้าหมายสูงสุดของท่านนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นเอง หวังว่าการรับฟังกันในวันนี้ จะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตนเองได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ฝากกดติดตามช่อง FaithThaiStory บน YouTube ไว้ด้วยนะครับ ผมยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนออีกมากมาย ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธา ได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ